สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์ จากเวทีมวยอตกนะครับถ่ายทอดสดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกนั้นเป็นพริกไทยดำสสต้อยแปดริ้วพบกับทางด้านทรงปืน ก่อสายล่าที่หนัก หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ คู่ที่สองนั้นจะเป็นทรงชนะต่อบุตรีพบกับทางด้านโพดำซูจิบะหมี่เกี๊ยว ที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ส่วนคู่ที่สามนั้นเป็นทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียน วันนี้เป็นมวยมาแทนพบกับทางด้านยอดมงคลพักยกเจ็ดเจ็ดที่หนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นก้องชัย ไฉนดอนเมืองพบกับทางด้านด้านเพชรพิชิตสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับที่หนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ นี่เป็นโปรแกรมมวยศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ เอส พี เค สองสี่ มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ มาดูผลการชั่งน้ำหนักนะครับเมื่อเช้าในพริกไทยดำสสต้อยแปดริ้ว มาชั่งที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด ลดอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนทรงปืนมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง นะครับลดอยู่ สามจุดสอง นะครับลดอยู่กิโลเศษ คู่ที่สองนั้นทรงชนะต่อบุตรีมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ลดอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนโพดำมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด ลดอยู่ ศูนย์จุดแปด ซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนกับทางด้านยอดมงคลนะครับซันเดย์มา หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เท่าพิกัด ยอดมงคลมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับลดอยู่ ศูนย์จุดสอง ลดอยู่ สอง ปอนด์นะครับ ก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์จุดสาม ลดอยู่ ศูนย์จุดสาม แล้วก็เพชรแปดริ้วมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับมาดูมวยชอบของผมนะครับคู่แรกนั้นพริกไทยดำสสต้อยแปดริ้วพบกับทางด้านทรงปืนกอทรายล่านะครับ พริกไทยดำเป็นมวยจากสระแก้วนะครับ เตะหนักต่อยแรงมะขามข้อเดียวนะครับซ้อมอยู่กับสสต้อยแปดริ้ว เจอกับทรงปืนนะครับเด็กจากขอนแก่น ซ้อมอยู่ค่ายสกสุไหงยิมครับมวยคู่นี้เมื่อเช้าเนี่ยมาลดน้ำหนักที่ สามจุดสอง เลยนะครับทรงปืน คู่นี้ผมชอบไปที่พริกไทยดำนะครับเตะลำมะขามข้อเดียวลุ้นนับนอกได้ครับ เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดถึงจะเสียเปรียบรูปร่างเยอะแต่ว่าหมัดหนักศอกคมเตะขารุนแรงนะครับลุ้นนับนอกได้นะครับคู่แรกผมชอบไปที่พริกไทยดำสสต้อยแปดริ้วคู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านทรงชนะต่อบุตรีกับโพดำซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านทรงชนะมาลดอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด โพดำลดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับทรงชนะจากบุรีรัมย์ สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับมวยตัวนี้หมัดหนักศอกคม น้ำอดน้ำทนดีครับจิตใจสู้ดีปอดใหญ่ปลายแรงเจอกับโพดำซูจิบะหมี่เกี๊ยวซึ่งหยุดไปนานนะครับตัวนี้จากสุรินทร์หยุดไปประมาณสามปีแล้วกลับมาเคลื่อนไหวนะครับซ้อมอยู่ที่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวคู่นี้นะครับผมให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับทรงชนะต่อบุตรีจากบุรีรัมย์ เข่าแหลมแทงเจ็บเดินจับเดินตีต้นๆอาจจะอึดอัดหน่อยนะครับเพราะว่าเจอฝีมือเจอหนักเจอแรงของทางด้านโพดำแต่ว่าท้ายๆครับเดินเสียบเดินแทงเอาอยู่รุนนับน็อกได้ครับคู่นี้ ผมให้เป็นทีเด็ดของรายการเลยนะครับทรงชนะต่อบุรีวันนี้ดีกว่า ส่วนคู่ที่สามนะครับซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนจากเชียงใหม่ครับเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัด วันนี้เจอกับยอดมงคลนะครับมวยพักยกเจ็ดเจ็ดลดอยู่สองปอนด์ มวยคู่นี้ซันเดย์ฝีมือดีนะครับแต่ว่ามาแทนยอดมงคลยาวใหญ่กว่านะครับ คู่นี้ใกล้เคียงกัน ผมยังชอบไปที่ยอดมงคลพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับซ้อมอยู่ปอเพชรไข่แก้วแข็งแกร่งแข็งแรงฝีมือดี มวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับเบียดแต่ผมยังชอบไปที่ยอดมงคลพักยกก็คุยของรายการนะครับก้องชัย ไฉนดอนเมืองวันนี้พบกับทางด้านเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก้องชัยมาลดอยู่ ศูนย์จุดสาม ส่วนเพชรแปดริ้วมาเท่าพิกัดนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรแปดริ้วครับมวยทีมงานผู้จัดแข็งแกร่งฝีมือดีเข่าในแข็งแกร่ง ก้องชัยก็หนักแรงฝีมือดีหลักเหลี่ยมดีเช่นกันครับเข่าในแข็งแรงแข็งแกร่งเดินจับเดินตีแต่ผมชอบไปที่ความเก๋าความหนักแรงพร้อมกับเป็นมวยทีมงานผู้จัดชอบไปที่เพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วนะครับ คู่แรกนะครับผมชอบไปที่พริกไทยดำสสต้อยแปดริ้วหนักแรงเสียเปรียบรูปร่างครับแต่ว่าหนักแรงรุ่นนับนอกได้ใครนอกใครจับตาดูนะครับคู่นี้ส่วนคู่ที่สองครับทีเด็ดของรายการสำหรับผมนะครับทรงชนะต่อบุรีจากบุรีรัมย์เข่าแหลมแทงเจ็บมันหนักศอกคม เจอกับคู่ชกซึ่งหายไปสามปีแล้วกลับมาเคลื่อนไหวไฟหนึ่งครับอยู่ที่เวทีมวยภูธร วันนี้ดีกว่านะครับกระดูกกระเดี่ยวเป็นรองแต่ว่าแกร่งหนักแรงใหญ่ยาวกว่าเยอะ ลุ้นน้ำนอกได้เช่นกันครับทรงชนะต่อบุรีที่เด็ดผมนะครับส่วนคู่ที่สามผมชอบไปที่ยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วนะครับพักยกเจ็ดเจ็ด เจ็ดผ่านท้ายๆแต่ว่าไม่ห่างนะครับคู่นี้สูสี และคู่เอกของรายการผมชอบไปที่เพชรเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับทีมงานผู้จัดเก๋าเกม แต่ว่าเจอหนักเจอแรงเนี่ยคู่นี้ก็ไม่ห่างผมชอบไปที่ความเก๋านะครับของเพชรแปดริ้วสจวิชิตสำหรับแฟนคลับนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ แฟนคลับที่กำลังมองหามวยหลายพักยกนะครับ แอท พี เค สองสี่ การันตีความมั่นคงทางด้านการเงิน แอท พี เค สองสี่ ทีเดียวจบครบทุกความมันนะครับออกตัวได้ทุกยกมีมวยให้ดูสดๆจากขอบเวทีนะครับ ราคามาตรฐานการเงินมั่นคง ผมแนะนำสิ่งดีๆให้แฟนคลับเข้าไปศึกษานะครับสมัครฟรีนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปศึกษาแล้วก็นำสิ่งดีๆจาก ไลน์ พี เค สองสี่ นี้จุดดีๆนะครับที่นำให้นำจุดดีๆไปหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวนะครับขอขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ